ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะแอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี เลขฮานอยทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกท่านเนาะจ้ะเนาะสวัสดีตอนดึกนะคะ สำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางเลขฮานอยกันต่อเลยเนาะจ้าก่อนจะไปรับชมแนวทางเบิ่งผลของมือว่านกันก่อนนะจ้าเด้อ มือว่านนี่ เจาะบ่เข่าเด้อท่านผู้ชม เลขฮานอย เข้า ในตารางเนาะจ้ะเนาะแอดมินหนูน้อยเจาะให้ไม่เข้านะคะหกชุดเด่นคือบ่เข้าเนาะจ้ะเนาะ ไปเข้าเลขในตารางเด้อท่านผู้ชมเด่นศูนย์รองหนึ่ง สำหรับสายวิ่งมาเนาะจ้ะเนาะมา เข้าไป เลขในตารางเนาะจ้ะเนาะสองสี่ศูนย์สองสี่ สามตัว รอบพิเศษเด้อจ้ะเด้อแล้วก็สี่ศูนย์เนาะจ้ะเนาะ เลขออกตามหลังท่านผู้ชม ท่านใดที่ถูกรางวัลแอดมินหนูน้อยดีใจด้วยนะคะ ก่อนจะไปรับชมแนวทางเนาะท่านผู้ชมเนาะ เอามาอ้างอีกแล้วท่านผู้ชม แนวทางรัฐบาลไทยเนาะจ้ะเนาะ หนึ่งเจ็ดตัวตรงเลยท่านผู้ชมเลขฝันของ น้องไส้แอดมินเนาะจ้ะเนาะฝันว่าไฟไหม้บ้านแต่ว่าแอดมิน กะมาฝันซ้ำอีกอยู่เนาะจ้ะเนาะว่า อยู่บ้านจะมีงานเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าเลขฝันของแอดมินนั่น ที่ว่า เขามาบอกสองหกเก้าคือบ่เข้าเนาะจ้ะเนาะงวดหน้ากะตามต่อเนาะจ้ะเนาะ แต่คนเอามาอ้างกะบ่ถูกเด้อท่านผู้ชม แอดมินบ่มีดวงท่านผู้ชมแอดมินเล่น สามตัวหนึ่งเจ็ดเก้าเนาะจ้ะเนาะ แอดมิน บ่ตัดเลขท่านผู้ชม แอดมินเล่นเก้าหนึ่งเจ็ด แอดมินบ่ตัดเลขเนาะจ้ะเนาะนี่ล่ะ บ่มีดวงเนาะจ้ะเนาะดวงไผดวงมันโชคไผโชคมันเนาะจ้ะเนาะแต่ผู้เอามาก็ยังบ่ถือ ยินดีดีใจกับทุกท่านที่ถือรางวัลเด้อจ้าเด้อ ไปรับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้า เป็นเลขความฝันเนาะจ้าเนาะเพราะว่าแอดมินจะบ่ค่อยฝันบ่อยโดนๆจะจังฝันเพราะว่า ถ้าบ่ฝันเป็นเรื่องเป็นราวก็บ่ได้นำมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังเนาะจ้ะเนาะ สำหรับท่านใดที่สนใจครีมเนาะจ้ะเนาะ สบู่ล็อตนี้หมดอีกแล้วท่านผู้ชม แอดมินขอแจ้งราคาสบู่ใหม่เด้อจ้ะเด้อเริ่มตั้งแต่ล็อตหน้าเนาะจ้ะเนาะล็อตหน้าสบู่เข้า ก็บ่รู้ว่าจะมีสูตรใดเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวแอดมินจะแจ้งอีกเทื่อนึง ล็อตนี้ที่เอามาก็หมดไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ ล็อตหน้าเข้ามาราคาสบู่ ขึ้นเด้อท่านผู้ชม จากปกติราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเนาะจ้ะเนาะ ขึ้นเป็นราคาแพ็คละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเด้อจ้าเด้อส่งฟรีเหมือนเดิมนะคะสำหรับราคาสบู่เนาะจ้ะเนาะ สำหรับครีมราคาเดิมเนาะจ้ะเนาะ ครีมชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่งฟรี เหมือนเดิมนะคะขึ้นแต่สบู่เนาะจ้ะเนาะช่วงนี้สบู่ยังราคา ช่วงมึงหัน ขึ้นร้อยแปดสิบแต่ว่าแอดมินปรับลง ร้อยแปดสิบห้าแอดมินปรับลงเหลือร้อยแปดสิบคือเก่าบัดนี้เขาแจ้งมาเป็นทางการแล้วเด้อท่านผู้ชมเขาแจ้งมาเป็นทางการแล้วทางโรงงานเขาแจ้งมา เขาขอปรับราคาขึ้นเนาะจ้ะเนาะ แอดมินก็เลยได้ขึ้นนำเลยจ้ะเด้อ จากปกติราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ส่งฟรี เริ่มตั้งแต่ล็อตหน้า ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีเหมือนเดิมนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจโทรเข้ามาสั่งได้เลยเนาะจ้ะเนาะที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม เมมเบอร์ทักไลน์ได้เลยนะคะสำหรับครีมในชุดละร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีคือเก่าเด้อจ้ะเด้อสำหรับท่านใดที่มีปัญหา เรื่องฝ้าหน้าดำเนาะจ้ะเนาะหน้าดำหน้าบ่ขาวหน้าบ่ผ่องใสเนาะจ้ะเนาะครีมตัวนี้เนาะจ้ะเนาะจะเป็นครีมยารักษาฝ้าเนาะจ้ะเนาะท่านใดที่บ่ทันได้เป็นฝ้ากะทาได้เด้อจ้ะเด้อป้องกันไว้เนาะจ้ะเนาะ แอดมินหนูน้อยก็ใส่คือกัน จะเป็นครีมทาฝ้าสำหรับตอนกลางคืนเท่านั้นเด้อจ้ะเด้อทาก่อนนอนเท่านั้นนะคะ ลองเอาไปใส่เบิ่งเนาะจ้ะเนาะใส่ดีอยู่เด้อจ้ะเด้อใส่ดีอยู่แอดมินก็ใส่มา ประมาณ สองปีแล้วล่ะท่านผู้ชมปีสองปีแล้วล่ะ ตลับหนึ่งก็ได้เป็นเดือนท่านผู้ชมเพราะว่า ใส่เฉพาะกลางคืนเนาะจ้ะเนาะกลางเว้นเฮาก็ทาครีมธรรมดา ครีมกันแดดท่านใดที่ออกแดดก็ทากันแดดเนาะจ้ะเนาะสำหรับท่านใดที่บ่ได้ออกแดดก็คือทาเซรั่มทาหยังไปตามปกติที่ครีม ที่ใส่ประจำวันอยู่บ้านเนาะจ้ะเนาะสำหรับตอนกลางคืนนี่ก็ ใส่ตัวนี้ก็ได้เนาะจ้ะเนาะใส่ตัวนี้ก็ได้ ผิวหน้ารูขุมขนกระชับเด้อท่านผู้ชมแอดมินใส่มาสองปีแล้วรูขุมขนกระชับเนาะจ้ะเนาะรูขุมขนกระชับดีๆท่านผู้ชม ใส่ได้ทั้งผู้ชายกับผู้หญิงเนาะจ้ะเนาะ อันแฟนแอดมินก็ใส่คือกันเพิ่นว่าเพิ่นออกแดดหน้าคือสิขาวฝาเพิ่นเลยมาใส่เนาะจ้ะเนาะหน้าเพิ่นก็ขาวได้ล่ะท่านผู้ชมแฟนแอดมินเพราะว่า เพิ่นจะตากแดดเนาะจ้ะเนาะเพิ่นจะขับแท็กซี่แล้วก็กลับบ้าน แล้วก็ไปนั่นไปนี่เนาะจ้ะเนาะเพิ่นเฮ็ดงานกลางแจ้ง ท่านใดสนใจโทรเข้ามาสั่งได้เลยเด้อจ้าเด้อ มารับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้แอดมินกะประกาศเด้อจ้าเด้อประกาศหาอาจารย์เลขเด็ดเด้อจ้าเด้อ บ่ว่าจะเป็นเลขสูตร รัฐบาลไทยเนาะจ้าเนาะบ่เกี่ยวกับฮานอย รัฐบาลไทย เลขฝันเลขคำนวณเนาะจ้าเนาะสำหรับท่านใดที่ อยากจะ ให้แนวทางกับทางช่องแอดมินหนูน้อย แอดมินยินดีต้อนรับเด้อจ้าเด้อ โทรเข้ามา หาแอดมินได้เลยเนาะจ้าเนาะ แนวทางเลขฮานอยรวมสามรอบในตารางเดียวกันนะคะประจำวันที่สองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเลขในตารางนะคะ แปดเก้าหนึ่งสองสี่ห้านะคะเลขในตารางนะคะ เด่นแปดและรองเก้านะคะ เด่นแปดรองเก้าเด้อจ้าเด้อสำหรับสายวิ่งนะคะ ชุดเจาะหกชุดเด่นนั่นกะมีเข่าเข่าลุดลุดอยู่เนาะจ้าเนาะยังบ่นิ่งท่านผู้ชม เข่าสองมือลุดมือหนึ่งจังสีเนาะจ้าเนาะสำหรับมื้อนี้ก็มาลุ้นกันต่อเด้อจ้าเด้อสำหรับสาวกฮานอยเนาะจ้าเนาะสำหรับ เอฟ ซี สาวน้อย สำหรับท่านใดที่ มีทุนมีแรงสู้ต่อกะสู้ต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับท่านใดที่สู้ต่อบ่ไหวกะหยุดพักก่อนเด้อจ้าเด้อ ทุกตัวเลขทุกแนวทางที่แอดมินนำมาลงให้เนาะจ้ะเนาะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นก่อนจะตัดสินใจไปลงทุนนะจ๊ะเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณแล้วก็ พิจารณาดีๆก่อนนะคะ ลงทุนมีความเสี่ยงด้วยจ้ะเด้อ หกชุดเด่นนะคะ แปดเก้า แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดห้า และเก้าห้านะคะ รวมสามฮานอยนะคะ รอบพิเศษปกติและ วี ไอ พี นะคะ แอดมินหนูน้อยเน้นให้สู้รอบแล้วจ้าเด้อ สำหรับภาษาเว้าก็จะมีอีสานแน่ ภาษากลางแน่เนาะจ้ะเนาะเว้าผสมกันไป เพราะว่าแอดมินก็เป็นคนอีสานเนาะจ้ะเนาะไทยแน่ อีสานแน่ปนๆกันไปเด้อจ้าเด้อ แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ